เอาละครับผมขอโทษทีนะครับไม่เป็นอะไรวะไม่ซ่าตลอดเลย what the fuck ขอโทษทีนะครับที่ไม่ซ่า
ฮัลโหลครับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อ Dead Realm วันนี้ก็อยู่กับผม ไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่า อยู่กับผมนะครับ คนเดิมครับผมกิตในตอนนี้ไม่ใช่ไม่ค่อยได้อัดคลิปครับ มันขี้เกียจ อืม วันนี้ก็จะมาเล่นแบบช่องไหนกันดี ช่องนี้กันเห็นมันจะเต็มละ อืม โอ้โห มันไม่ ready เลยเว้ย นี่จะปิดทันไหมเนี่ย เดี๋ยวกอกลับเลยดีไหมเนี่ย <coughs> อย่างนี้ก็ต้องแบบ โอ้โหครับในที่สุดมันก็มาที <laughs> ห้าหมื่นปีผ่านไปครับ ไม่ครับไม่ไม่เป็นผี ไม่ ไม่ นบ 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 เออจะอาจจะ เออ มีจะตัดช่วงนี้ออกได้ไหมเนี่ย เย้ ผมรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ อุ๊ยมันโดดตกตั้งแต่แรกเลย อย่างเงี้ยเอาเฮ้ออะไรก็ ใครมันปีนตามมาวะ หาคนเด้อหาหาหา ขอบคุณให้โคตรโคตรให้ความร่วมมือ เปิด ตายหำแล้ว แล้วไม่ใช่ผียืนหลอกอะไรไงแล้วไม่ดีดิวะ ตายละ อีกสิบเจ็ดวิ โอเคครับ เต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ผีมันไปกันเดี๋ยวผมจะซ่อนกัน <laughs> ซ่อนตรงนี้แหละง่ายสุด อะไร มึงเข้าไปทำไมเนี่ย อาจจะ เสียงเนี่ยลุ้นมากลุ้นลุ้นลุ้นจะ เอาเฮ้ยไม่มีเสียงนั่นด้วยเอาตายแล้ว เอานี่มันไม่ใช่หาในการจำผิดตายแล้ว โดนแน่ๆจังหวะนี้ คงไม่รอดไปถึงชาติหน้าครับเดี๋ยวได้โดนแน่ ประมาณสักห้าร้อยล้านปีผ่านไปครับ ผ่านมาแค่หนึ่งนาทีเหรอวะเนี่ย ผียังหาเราไม่เจอครับ อืมลุ้นลุ้นมากครับ เสียงเนี่ยให้กำลังใจ ไปแล้วพันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ อืม อย่างมันเงียบมาก มันอยู่ใกล้ๆผมวะ มันจะต้องเช็ค เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตายแล้วเสียงอะไรวะ เสียงเพื่อนหรือเสียงใคร โอ้โห <laughs> ต้องเห็นตรงเก้าอี้ตรงแบบมุมซ้ายมือครับผมชัดเจนครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครมันใกล้ๆผม อืม เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เสียงอะไรมันมาเรื่อยๆวะเนี่ย <laughs> เริ่มไปหมดแล้ว ทำไมผีมันหาไม่เจอครับ ผีบั๊ก มันจะลงไปให้แน่ชัด ลงลงไปข้างล่าง ผีอยู่ไหนของมันว่านี่หาไม่เจอเลย อะไร อะไรวะ ไม่รู้ซ่อนก่อนละ ตอนนี้ก็ซ่อนตรงนี้ประมาณห้าหมื่นปี กูเห็นใครเดินตรงนั้นแวบๆปะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ holy shit อย่างนี้ชัดเจน เออ โห อย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว แล้วทำไมตัวเป็นสันๆวะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนตายตรงไหน จะ นั่นมันตัวผมนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครเดินมา ตายแล้ว โอ้ยอย่าโดน อ้า มันเจอแล้วได้อย่างไรกัน <laughs> โอ้ อุตส่าห์ซ่อนแบบเนียนเนี่ย เนียนตายเลยครับ หาเจอง่ายมาก โอเคครับ แล้วก็มาหาอีกคนหนึ่ง ทำไมยมทูตเยอะแปลกๆครับ <laughs> โดน เฮ้ย ไหนไปซ่อนอยู่ตรงไหน ผมว่าอย่างเงี้ยครับ ยังไงคนก็ต้องแบบชนะ มองกลัวผีกันเองนะเนี่ย รู้สึกเหมือนกลัวผีกันเอง เงี้ยต้องแบบ มันอยู่ไหนกันวะ หรือว่าไปซ่อนในตู้เตาอบแน่เลย แต่ที่ตู้เตาอบอยู่ไหนวะ นี่เปิดประตูอย่างดังครับ ที่ไหนของนายน่ะ ออกมาซะเดี๋ยวนี้ วิ่งตัดกระแพงชนเลย อืม นายอยู่ที่ไหนน่ะ จำไม่ได้ว่าตู้เตาอบนี่มันอยู่ชั้นไหน เฮ้ย เสียงใครกระโดดแถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้อืมลืมมาตู้เตาอบมันอยู่ตรงไหนเอามันสวนโลกอะไรนี่วะ ตู้เปิกาจู โอ้ยเอาเกือบการแหลก เสียงใครกดเมาส์ว่าแรงมาก เอาไว้อยู่ตรงนี้อ่ะ แหมนี่ตัวนี้มันค้นแล้วนี่หว่า มันเข้าไปแอบมันเป็นผีแอบแทนได้ไหมเนี่ย อืม โอ้ยซ่อนที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหอันนี้ต้องแบบหามันเหลือตัวเดียวด้วยจะหายาก อืม มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ซึ่งข้อสงสัยที่ถามคือ what the fuck คือมันไปซ่อนที่เตาอบหรือเปล่า อืม เสียงอะไรมันกระแรบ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  เสียงเนี่ยต้องตัดวิดีโอเลยเดี๋ยวไปเจอกันในสิบวิ อาจจะ what the fuck โอ้เลย โอ้อยู่ก็ชนะหรือแพ้วะน่าจะชนะนะครับโอเคครับงั้นแบบมันก็คลิปนี้ก็สั้นๆหน่อยครับ ไม่มีอะไรครับไม่ได้ลงคลิปนานแบบขี้เกียจด้วย <laughs> งานเยอะครับงั้นก็ขอจบแต่เพียงนี้ครับไม่ได้เจอกันนานนะพักบ๊ายบาย